I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ เข้ามาดูเจ้ายักษ์เขียวนะครับทำงานรายวันอีกวันหนึ่ง มากับปาร์คยองยองซี่นะครับ เอา กับข้าวมาส่งนะครับ เต้กับ อ่า ปาร์คนะครับทำงานรายวันน่ะเต้จอดรอกินข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเลย ว่าเขาทำตรงไหนกันบ้างวันนี้ อ่ะ นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเต้แล้วครับ เอาข้าวลงไปให้เต้กิน จะเป็นกล่องข้าวน้อยค่าเท่าแก่ละเต้ ไปลงไปสัมภาษณ์เต้หน่อยดิ ทุกคนลงไม่ได้นะครับไลฟ์สดนะครับห้าร้อยกว่าคน ลงไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยเราดูตรงนี้เอา มีน้ำแข็งกินปะเต้ เต้มันบ่มีน้ำแข็งกิน จีบสาวพนักงานเต้ ออฟฟิศเต้
ฝาก
<laughs> เดี๋ยวพาเขาไปเอาเช็คพาพาเขาไปเอาเช็คกัน
เราเราข้างในที่เขาที่เขา
กินอ่ะป้าตัวกินอยู่นี่ได้เขาไปเอาเช็คกันกินน้ำกันกับเต้เดี๋ยวจะพาบอกป้าไปซื้อยาง
ครับครับ มาท่านไปดิบานไปมาแล้ว
นี่นะไปแล้วนี่นะเพราะว่าไปตอนเช้าไม่ได้ตำรวจตั้งด่าน
เงียบเงียบ
ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปเอาเช็ค ข้างใน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเอาเช็คข้างใน เอ๊ะเข้าไปเอาเช็คเนี่ยมันเที่ยงหรือเปล่าตอนนี้อ่าอ่าเป็นเวลาเท่าไหร่ครับไลฟ์สดทุกคนเป็นเวลาเท่าไหร่ตอนนี้ มันเที่ยงหรือเปล่า มันเที่ยง ผมว่าจะไปเอาเช็คอันเดิมนะ หรือว่ารอเอาพร้อมกัน เดี๋ยวขับรถเข้าไปดูก่อน เที่ยงสามหก นะครับ นี่นะครับวันนี้ก็รับผิดชอบตรงนี้ครับ โอ้เต้เล่นเอาซะสะอาดเลยครับ เนี่ยโอ้ ถ้าฝนตกมานี่ก็คือเละนะ แต่นี่พอดีจังหวะได้พอดีเลยฝนไม่ตกครับ สองวันครับ ก็ทำชั่วโมงละหกร้อยบาทหกแปดสี่สิบแปดนะครับ ถ้าเรามาสายเราก็เลทให้ครับเลทให้จนถึง อ่า แปดชั่วโมง นะครับเลทให้จนถึงแปดชั่วโมงเหมือนเดิม มาสองโมงครึ่งก็ห้าโมงครึ่งครับเลิก มาเก้าโมงก็หกโมงครับเลิก นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไป รับเช็ค แต่ผมไม่แน่ใจว่าสาวๆเขาจะ อ่านี่หรือยัง สาวๆดีเฮา เขาจะ พักเที่ยงหรือยัง นี่นี่นี่มี มึง ผู้สาวไหม พักเที่ยงพอดีเลยนี่เดินมาแล้วคนหนึ่ง สาวๆอู้คือขาวเถอะ อู้กระชุ่มกระชวยเลย ผู้เฒ่าผู้น่ะ โอ้ผู้สาวนี่ตัวนี่เดี๋ยวลงไปถามก่อน เดี๋ยวลงไปถามผู้สาวก่อน ผู้สาวนี่ เดี๋ยวรอดูในคลิปออเดอร์ผู้สาวอ่ะ
อะไรครับ เข้าน้ำเข้าน้
ครับ ผู้สาว มารับเช็ค
โอ้ยอย่าทายไรสด
บ่ได้ไล่สด
มันเป็นเวลาพักค่ะรอบ่ายโมงนะคะ
ต้องบ่ายโมงอ่ะ
เอา บ่ายโมงเตะ
เออ
จ้า
รอออกพร้อมกันได้บ่
ฮะ
รอออกพร้อมกันได้บ่นี่
ออกพร้อมกันนี่ยังจ้ะ
กับอันชุดไม้ที่เฮ็ดอยู่นี่ไหม
บ่ทันเห็นเอกสารเพิ่นเฮ็ดมานี่
เด้เฮ้ยบ่ได้แปรงฟันมาจากบ้านสิเลยนี่
เอา
โอ้ผู้สาวดัดฟัน โอ้เพิ่นดัดฟัน
ขายอยู่รถบ้านก็ได้
<laughs> พ่อผู้เฒ่าเด็กกระชุ่มกระชวยเป็นสันแหละเนาะผู้สาวออฟฟิศเนาะ ไป เพิ่นอายเพิ่นอาย นะครับ เดี๋ยวรอพร้อมกันเลยทีเดียวไม่ผิดหวังเลย นะครับ อู้ผู้สาวไหมไม่ผิดหวังเลย กำลังแปรงฟันอยู่พี่น้องอืม ผู้สาวกำลังแปรงฟันอยู่ ไม่ผิดหวังเลยไม่ผิดหวังเลย อย่าทายไล่สดประสันผู้สาวว่าเย่ นั่น ยืนแปรงฟันขวกๆอยู่นั่น อืม เขากำลังพักเที่ยงพอดีครับ ก็มีเขาส่วนมากเขาจะออกเป็นเช็คนะครับเป็นเช็ค อ่า เป็นเช็ค สี่พันกว่าบาทหกแปดสี่สิบแปดสี่พันแปด ผมจะรอถึงบ่ายโมงไม่ได้ผมต้องเดินทางตอนนี้ถ้าเกิดว่าบ่ายโมงเดี๋ยวด่านก็ตั้งอีก ผมจะไปเอายางอยู่จังหวัด อ่าเกือบเกือบขอนแก่นนะครับ นะครับ อ่าใครรู้จักบ้างครับบ้านหนองบุญซู นะครับ บ้านหนองบุญซูเชียงยืน เขตรอยต่อระหว่างขอนแก่นกับสารคามเนี่ย เขาเรียกว่าบ้านหนองบุญชูนะครับเป็นหมู่บ้าน คือเป็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยจะขายยาง เป็นยางอัดดอกยางหล่อยางหล่อเย็นหล่อร้อนหล่ออะไรก็แล้วแต่เขาจะพูดไปดอก นะครับมันเส้นละไม่แพง ผมที่ผมต้องไปเลือกที่นู่นก็เพราะว่าผมจะเอาโครงยางที่เป็นบิสโตน นะครับผมต้องการเลือกเอาโครงโครงมันอ่ะ เราจะอ่านข้างยางว่าเป็นบิสโตนมันจะอยู่ได้นาน ถ้าเกิดเป็นดีโตนหรือว่าเป็นรุ่นอื่นมันจะแตกด้านข้าง เพราะว่ายางมันหมดอายุแล้วมันจะชอบระเบิดด้านข้างครับรุ่นนี้ นะ ผมก็เลยต้องไปเลือกเอาโครงยางเส้นหนึ่งประมาณพันแปดพันหก พันหกก็มีบางร้านนะครับเดี๋ยวพาไปดูไปทัวร์ดู หลายคนถ้ารู้จักแล้วเนี่ยก็มาซื้อเอาเองได้นะครับ อันนี้ก็คือความรู้ใหม่ สำหรับคนที่เล่นรถใหม่ไม่อยากจะซื้อยางที่มันแพง นะครับ ผมก็จะพาไปเปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับที่คนยังไม่รู้ บ้านหนองบุญชูนะครับ เราไปซื้อมาเส้นละพันหกเรามาจ้างเขายิงเส้นละหนึ่งร้อยบาท มายิงสลับยาง ก็คือเราใช้รถมาสมมติว่าเราไปซื้อรถมา สองปียางหมดเลยหกเส้น เราก็เปลี่ยนยางหน้าใหม่แค่คู่เดียวนอกนั้นเราเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับ เส้นละพันสี่พันสามก็ว่าไปนะครับ เปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์เอา นะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนยางใหม่มาบางทีเราถอยยังไม่เก่ง ไปเหยียบหัวตอหม้อแล้วยางระเบิดซะ บางที นะครับยางระเบิด ก็ทำให้เสียเงินเปล่าๆไป แต่ถ้าเรา ยังไม่ได้เก่งอะไรรถส่วนมากก็วิ่งปากบอแล้วก็วิ่งไม่ไกลตามบ้าน แล้วก็ซื้อยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยวิ่งจนสองปีเหมือนกัน ถ้ามันระเบิดทิ้งไปก็แล้วแต่หัวมันมันถูกๆเองนะครับ เนาะอันนี้คือให้คำแนะนำกันไป ผมส่วนมากยางหกล้อผมจะไม่ผมจะไม่เล่นยางเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหนึ่งผมวิ่งทางไกล นะครับ วิ่งทางไกลเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ข้อเสียของรถวิ่งทางไกลแล้วไปเล่นยางหล่อหล่อเย็นนะครับหล่อดอก หนึ่งยางมันจะบวมแล้วก็มันลูกปืนมันจะแตก ถ้าเกิดว่าวงยางมันวิ่งไม่เสมอกันมันเป็นมันบวมเนาะ ก็คือมันจะระเบิด นะครับแล้วก็มันจะลูกปืนแตกแต่ถ้าเราวิ่งปากบ่อระยะทางไปกับห้ากิโล นะครับหกกิโลอยู่แถวๆเนี้ยหากินอยู่แถวๆเนี้ยเราซื้อยางอันนี้ก็ได้ เวลาเราเลี้ยวเข้าตามบ้านตามซอกบ้านตามตอหม้อต่างๆเราเหยียบยางระเบิดมันก็ไม่ต้องช้ำอะไรเยอะมากมาย นะอันนี้ก็ไม่ใช่ว่ายางหล่อดอกมันจะไม่ดีนะบางร้านมันก็ดีเราต้องไปเลือกเอา เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ได้เจอแน่นอน นะ แต่ก่อนอื่นผมจะพาทุกท่านไป หาอ้วนน้ำซิ่งก่อนกินน้ำไปละหำคือเฝ้าเตะ
กินอะไร
จี ว่ามันอื่นน้ำลายเอียกปะมันว่าดิ
เอ๊ะ อ้าวเป็นอะไร
ไปก่อนเด้อเต้มันได้เห็นคาราบาวตาลาบาวไป
ได้แล้ว
เออไป เราต้อง นี่ครับก็ทำความสะอาดตรงนี้ครับ นี่นี่
แล้วก็ฟังดู
แล้วก็ฝั่งนี้ นะครับ นี่แหละ ที่ที่เราถมหกไร่ก็ฟากกำแพงตรงนี้แหละนี่นี่ ตรงข้ามกันข้ามฟากตรงนี้ไป
มาจากที่เขาซอยได้แม่มาไว้ไหม
นี่นี่หกไร่เราอยู่ตรงนี้ครับถมหกไร่ เนี่ยกระโดดข้ามยงไปเนี่ยก็ใช่แล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ถมนะครับเพราะว่า มันไม่มีดินเราลงทุนตอนนี้มันก็แพงไป เรารอเก็บเกี่ยวผลผลิตมีดินอยู่ใกล้ๆดีกว่า นะครับปีนี้รู้สึกว่าฝนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับปกติเนี่ยทุกปีฝนน่าจะน้ำน่าจะ เจิงนองนะครับปีนี้ล้อมๆแหลมๆข้าวก็ผุดๆโผล่ๆนะครับนี่ครับถมหกไร่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ นะครับเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่นะครับตรงนี้ ผมก็ยังไม่ถมนะครับปล่อยให้เขาเลี้ยงวัวไปก่อน ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์สู้ไปด้วยกัน